สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ มาทดสอบนะครับ ผมจะทดสอบเตา เรียกว่าเตาแคมปิ้งแบบนี้นะครับ ผมได้ไอเดียมาจาก YouTube ฝรั่งนะครับ ก็เลยอยากจะลองทำดูนะครับ มันจะเป็นยังไงครับ เวลาติดไฟติดฟืนขึ้นมานะครับ ก็โอเคนะครับ นี่นะครับ ไฟ ลุกแรงมากเลยครับ เห็นไหมครับ ในแบบของฝรั่งเขามีฝาปิดตรงนี้นะครับ ผมไม่มียังไม่ทำฝานะครับ ตรงนี้ก็เลยเอากะลาปิดนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาปิดตรงนี้ปุ๊บไฟมันจะพุ่งเลยนะครับ ไฟมันจะพุ่ง นะครับ ก็ โอเคนะครับ เหลือแต่ทำฝาปิดนะครับ ตัวนี้ช่องนี้นะครับ จะเป็นช่องลมนะครับ ตรงนี้ ช่องนี้จะเป็นช่องใส่ฟืนนะครับ นี่นะครับ ที่ผมเอากะลาปิดนะครับ ช่องใส่ฟืน นะครับ นี่นะครับ ไฟพุ่งแรงพอสมควรนะครับ นี่นะครับพอทำกับข้าวกับปลาสุกนะครับ นี่นะครับ ใช้ฟืนก็ไม่เยอะครับ ใช้ฟืนนะครับ นี่นะครับ รูปร่างหน้าตานะครับ นี่นะครับนี่เดี๋ยวผมเอากะลาออกให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นช่องใส่ฟืนครับนี่เห็นไหมครับ ช่องใส่ฟืนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไฟลุกแรงพอสมควรนะครับ พอที่จะหุงข้าวหุงปลาได้นะครับ ควันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับควัน <coughs> นี่ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางเพื่อนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ ดัดแปลงครับ เอาไปทำใช้ ในบ้านในครัวนะครับ นี่นะครับ ก็ทำไม่ยากนะครับทำง่ายๆนะครับ ก็คุณภาพทนนะครับ แบบนี้ทนมาก รับรองว่าทนแน่นอนครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ นี่นะครับ ถ้าใช้ไปในร่มนะครับ รับรองนะครับ แต่ก็ต้องระวังเหล็กนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีแต่เหล็กนะครับ เวลาเราใช้นี่มีเด็กไปจับในมือพองนะครับ ก็อย่าเผลอไปจับก็แล้วกันนะครับตรงนี้นะครับเพราะมีแต่เหล็กครับนี่นะครับ ไฟแรงมาก ครับในแบบ YouTube ใน YouTube ของฝรั่งนะครับ ก็จะทำฝาปิดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ผมยังไม่ทำฝานะครับ ก็เลยใช้กะลาปิดไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ใช้กะลาปิดไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมได้ดูแค่นี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวต้มน้ำซะเลย นี่นะครับ